สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่เคยโกรธพ่อ ซื้อบ้านใหม่ให้พ่อมาอยู่ด้วย บ้านที่เบลเยี่ยมใหม่ดาวิกา หลังซื้อบ้านใหม่ให้พ่อมาอยู่ด้วย ใหม่ดาวิกาเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียม แต่เธอเกิดและเติบโตในประเทศไทย จึงไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทยแต่อย่างใด จุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งแรกคือ ตอนที่พ่อแม่ต้องแยกทางกัน ตอนนั้นเธออายุได้เพียงสิบปี ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่กับใคร และแบกรับความเจ็บปวดที่เด็กคนหนึ่งต้องเผชิญ มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าและเป็นทั้งเรื่องดี เพราะอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เธอมีความเข้มแข็งและกล้าตัดสินใจ ตลอดจนไม่ยอมย่อท้อกับอะไรง่ายๆด้วย เธอเข้าเรียนระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง แล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งจบชั้นมัธยมต้น พอจะขึ้นมัธยมปลายก็ย้ายโรงเรียนไปที่นานาชาติเกวรี ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราต้องการเพิ่มความแข็งแรงด้านภาษาให้มากขึ้นด้วย เธอเป็นเด็กเรียนดีมาก และพร้อมที่จะกิจกรรมกับโรงเรียนเสมอ ชีวิตในวัยเรียนจึงค่อนข้างสนุกสนาน และสุดท้ายเธอก็มาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต วันคริสต์มาสเป็นเทศกาลแห่งความสุขอีกเทศกาลหนึ่ง นางเอกสาวพันล้านใหม่ดาวิกา ก็เลยขอเคลียร์คิวงานแน่นๆ ควงคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวพี่เกล้า บินไปฉลองคริสต์มาสแบบพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวที่ประเทศเบลเยียม หลังจากนั้นก็ถูกเลี้ยงดูโดยคุณแม่และน้าสาว แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยคิดโกรธคุณพ่อเลย พอคุณพ่อเกษียณจากงานเจ้าตัวก็รับมาอยู่ที่ไทยเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด แถมซื้อบ้านให้อยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นลูกกตัญญูอีกคนหนึ่งที่น่ายกย่องมากๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ